สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมเข้าสวนช้าครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 18:20 นาทีครับ <laughs> ใกล้จะมืดแล้วครับ ก็ต้องรีบทำครับ จะทำอะไรในสวนก็ต้องรีบๆทำครับ ตอนนี้ ไก่ก็ยังไม่ได้กินข้าวครับ เริ่มจะรู้ว่าผมเดินมาครับ เริ่มจะโวยวายครับ ทั้งพ่อโจนแม่กุมภาแล้วก็น้องเมย์ครับ วันนี้ผมถือครกมาด้วยครับ ครกที่ก้นทะลุนั่นแหละครับ หลังจากที่ปลูกผักกาดแล้วก็ตัดกินไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวขอเวลาดูแลไก่กันครับ เดี๋ยวค่อยไปดูครับว่าผมจะเอาครกมาทำอะไร วางครกไว้นี่ก่อนครับ <laughs> ไม่ได้เอามาตำน้ำพริกแน่นอนครับ เพราะว่าใช้งานไม่ได้แล้ว ตูดทะลุไปแล้วครับ ไก่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวกินอาหารกบอีกเหมือนเดิมวันนี้ ยังไม่ได้ไปซื้อข้าวเปลือก <laughs> ก็ต้องมีภารกิจหน้าที่ทุกวันครับ ถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรมาแทรกก็จะเข้ามาทุกตอนเย็นครับ ในสวนเพื่อมาดูแลไก่ครับ มาปรนนิบัติไก่ครับ ประตูปิด <laughs> เขาก็รอครับ ตั้งตารอ ยังไม่ต้องออกมา <laughs> เขาจะเดินตามออกมาครับ เดี๋ยวเอาครกไปใส่ดินก่อนครับ เดินวนให้เท่ซะงั้นเลย <laughs> เดินวนกระท่อมครับ ความจริงเดินตัดมาจากทางนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็อยากเท่ครับ เดินวนไปทางโน้นครับ ให้ยุ่งยากซะงั้น ดินอยู่ตรงนี้ครับ เป็นดินที่ผมเอามาปรุงไว้แล้วครับ ในนี้ก็มีแกลบกับขี้วัวครับ ผสมกันอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาดินเก่าครับที่เก็บไว้ครับ ที่เหลือๆจากกระถางปลูกต้นไม้ ต้องรีบทำครับตอนนี้ บรรยากาศเริ่มจะไม่เป็นใจครับ เริ่มจะสลัวครับ 6 โมงกว่าๆ ใกล้ๆ 1 ทุ่มก็ แสงก็จะหมด ยุงก็จะมาครับ ก็เลยเป็นการบีบบังคับให้ต้องรีบทำครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้รีบถึงขนาดที่ว่าหัวซุกหัวซุน ล้มไม่ต้องลุก <laughs> รีบพอประมาณครับ วันนี้ก็คงทำแค่ภารกิจเดียวก็พอครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน ทันมืด ผมจะเอาถ่านไฟ ถ่านที่ก่อไฟได้เลยครับ เอาใส่รองก้นครกครับ กันปลวกประมาณนี้ครับ เท่าที่ดูมา สมัยเป็นเด็กก็เวลามีถ่านครับ อยากมีหนวดก็เอามาป้ายครับ เอาเล่นกันครับ เล่นเป็นผู้ร้ายประมาณนี้ครับ ส่วนมากผู้ร้ายก็จะมีหนวดครับ ถ่านล้างออกง่ายครับ เวลาเอามาทาหน้า ประมาณนี้ครับ ทำให้หน้าดูเข้มขึ้นครับ โหดขึ้นครับ <laughs> ไม่เหมือนปากกาเมจิกครับ ถ้าเอามาละเลงหน้าก็ล้างไม่ออกครับ ก็ใส่ไปประมาณนี้ครับ ผมก็มัวแต่เล่นอยู่ครับ เดี๋ยว ตักดินใส่พอประมาณครับ ลำดับต่อไปก็จะ ไป หาอะไรมาปลูกครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะปลูกอะไร เตรียมดินไว้เรียบร้อยครับ ก็จะเดินทางไปหา วัตถุมาปลูกครับ เดินเข้ามาในสวนครับ เริ่มจะมืดแล้วครับ นี่ครับ หน้าผมก็จะโหดๆขึ้นครับ <laughs> หลังจากที่ใช้ ถ่านครับ ถ่านหุงต้มครับทาหน้าครับ หนวดก็จะดกดำขึ้นครับ อยู่ตรงนี้ครับ โจทย์ผมอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือผมจะมา ขุดเอาต้น ผักชีฝรั่งครับ เอาไปปลูกครับ ตรงนี้มันรู้สึกว่าจะแน่น ผมจะแยกเนาะ จะแยกกอครับ พอ ใบโดนขยี้ครับโดน เสียม ไปกระทบเขาก็จะส่งกลิ่นหอมหวนครับ ชวนให้คิดถึงลาบครับ <laughs> นี่ครับ งัดขึ้นมาแบบง่ายๆครับ ก็จะเอาไป ปลูกแบบ ทั้งกออย่างนี้นะครับ พยายามที่จะไม่ให้รากกระเทือนมากสะเทือนมากครับไม่ให้กอแตกครับ ก็จะไปแบบนี้ครับ ได้มาแล้วครับ ผักชีฝรั่ง ผักหอมเปรย์ครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปปลูกครับ ปลูกใส่ครกครับครกที่ ใช้งานไม่ได้แล้วครับครกที่ ตูดทะลุทะลวงครับ อยู่ตรงนี้ครับครก เวลาปลูก พืชในกระถางพยายามอย่าเผลอใส่ดิน ให้ล้นกระถางครับต้องเว้น ขอบปากกระถางให้ลึกประมาณสัก2 นิ้วครับ เพราะว่าเวลา นานๆไปเราจะได้เติมดินพรวนดินได้ง่ายๆครับถ้าใส่ล้น มันจะดูแลยากครับ บางทีผมก็เผลอใส่ดินเยอะเกินไปครับ ก็นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังครับ พอเป็นวิทยาทานครับ <laughs> สำหรับคนที่ ยังไม่เคยปลูก พืชปลูกผักในกระถางครับ ก็ปลูกแบบง่ายๆครับ ไม่ต้อง คิดอะไรเยอะครับ จากนั้นก็ตักดิน ที่เราเตรียมไว้ครับ กบลงไป แค่นี้ครับขั้นตอน การปลูก ผักชีฝรั่ง หรือว่าผักหอมเปครับ ภาษาอีสานครับ ผมก็จะ ยัดไว้งี้ครับ เดี๋ยวน้ำมันลดดินก็คงจะยุบลงไปครับ ก็ต้องรอดูว่า ใบเขาจะเหี่ยวไหม ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องมาตัด ใบออกหรือเปล่าเพื่อไม่ให้เข้าคายน้ำเยอะเกินครับหลักของการปลูก ต้นไม้ครับแต่ว่า ผมไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวเขาคงตั้งตัวได้ครับ ปลูกช่วงที่อากาศเย็นๆครับไม่ให้เข้าโดนแดดมาก เดี๋ยว ไม่นานก็คงจะฟื้นตัวได้ครับ เรียบร้อยครับการปลูก ต้นผักชีฝรั่งในครก ของผมครับ เดี๋ยวต่อไปก็ ให้เขาพักฟื้นครับ ผมจะอนุบาลเขาไว้ตรงนี้ก่อนครับใต้ต้นกล้วยหอมเขียวผมนี่แหละครับ ลมๆเย็นๆตรงนี้มี ต้นผักชีลาวครับที่ผม ไปได้มาจาก แปลงผักเก่าครับเหลืออยู่ต้นเดียวครับที่งอกขึ้นมาผมก็เลย เอามาทนุถนอมครับบำรุงเผื่อเขาจะ เป็นต้นโตขึ้นมาครับ จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ครับ <laughs> เอาไว้บนตอต้น จามจุลี ต้น นิดเดียวครับนี่ครับมองแทบไม่เห็นครับเหมือนเส้นหญ้า บรรยากาศท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้วครับ มีลม พัด เอื่อยๆมาครับ เย็นสดชื่นนี่ครับ ต้นหมากผิวเอ็น ตามแรงลมครับใบหมาก ที่แห้งครับ ห้อยตรงเตงลงมารอที่จะหล่น ลงมา สู่พื้นตามแรงโน้มถ่วงของโลกครับ ผมก็จะ ทิ้งภารกิจที่ผมทำไว้ตรงนี้ครับก็คือ ปลูกต้น อะไร <laughs> ดูสิ พูดยกๆผักชีฝรั่งครับ ผมลืมซะงั้นครับ ถ้าจะแย่แล้วครับมอง นึกคำพูดไม่ทันครับนึกไม่ออกครับ ต้นทับทิมแล้วก็ ไก่ครับวนมาที่ไก่ เขาก็กิน เกลี้ยงหมดเลยครับอาหารกบ ก็คงจะ รอเข้าห้องนอนอย่างเดียวครับ คงได้เวลา หมดเวลาวันนี้ก็คง ไม่ได้เก็บผักเก็บหญ้าให้กินครับ เพราะว่ามืดแล้วครับ ผมก็กลัวยุงจะออกมาเยอะ เดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วครับ ภารกิจในสวนของผมในวันนี้ก็คงต้องขอยุติลงเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่าบางทีเรากลับมาถึงบ้านเย็นกลับมาถึงบ้านช้า เราก็จะมีเวลาเข้ามาดูแลสวนน้อยลงไปด้วยครับ เพราะว่ามันจะมืดเร็วครับ พอมืดแล้วก็ทำอะไรไม่ถนัดครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้เร่งรีบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับทำสวนเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของตัวเองครับ เป็นที่พักพิงในยามที่เราอ่อนล้าหรือว่า หมดกำลังใจมาจากสังคมภายนอกครับ เราก็จะมีที่เยียวยาจิตใจ พักผ่อนจิตใจ อยู่ภายในสวนหลังบ้านเรานี่แหละครับ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับไก่ครับ ก็ทำให้เราพลิกฟื้นมีกำลังใจ มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้อีกครับ มีพลังที่จะต่อสู้กับชีวิตไปในวันข้างหน้า ต่อไปได้เรื่อยๆครับ พอเริ่มมืดพ่อโจนก็จะเริ่มนำทีมเข้าห้องนอนแล้วครับ เขาไปยืนรอที่ประตูห้องนอนแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็คงต้องกลับเข้าบ้านครับ เพราะว่ายุงเริ่มมาตอมตามขาตามมือเยอะขึ้นครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ